สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมบอมเลสซิ่งบ็อกนะครับวันนี้ส่งงานนะครับผมติดตั้งกล่องคันเร่งไฟฟ้า Dino Box Raptor Remap นะครับใน D-Max เก่าตัว U2 นะครับผมลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้นะครับพื้นที่ปทุมธานีนนทบุรีมีบริการติดตั้งนะครับผม เป็นไงบ้างครับลูกค้าหลังจากติดตั้งแล้วคันเร่งตอบสนองดีขึ้นไหม
ดีขึ้นกว่าเดิมครับ
โอเคนะครับผมถูกใจเนาะโอเคครับพี่ขอบคุณนะครับ โอเคเดี๋ยวถอยยาวเลย มีอะไรโทรหาผมนะพี่ไม่เข้าใจตรงไหนเนาะโอเคครับพี่ชายขอบคุณครับ
ได้ครับ
โอเคมาเลยพี่ขวาสุดเลยสุดเลย มาครับยาวเลยยาวเลย ยาวเลยพี่ยาวเลย โอเค เดินทางปลอดภัยครับผมขอบคุณครับพี่ โอเคแล้วครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจติดตั้งกล่องคันเร่งนะครับโทรหาผมนะครับเบอร์ด้านล่างนี้เลยนะครับผมปทุมธานีนนทบุรีนะครับสามารถเข้ามาติดตั้งได้แต่ถ้าไม่สะดวกเข้ามาโทรมาครับเดี๋ยวผมวิ่งไปติดให้มีค่าบริการนิดหน่อยครับผมโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ